รถสวยครับผมสภาพพร้อมใช้
อืมถูกใจไหมครับเฮีย
ถูกใจครับถูกใจ
เออ
วันนี้ได้มาซื้อรถนะครับเอ่อทะเบียนแปดหนึ่งเก้าเก้าอะไรนะลูก
แปดหนึ่งเก้าสองสาม
สามแปด สามแปดเอ่อเก้าสองสามแปดนะครับเอ่อที่
สามแปด
ท่าม่วงนะครับอืมรับรถวันนี้วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
รถเป็นยังไงบ้างคะ
รถก็เอ่ออยู่ในสภาพที่ต้องเอาไปซ่อมมานะครับ
<laughs> แต่ราคาไม่แรงนะ
เออแต่ราคาไม่แรงนะครับ
อืมขายตัวนี้ขอบคุณครับ
ครับ เออ